อัปเดตความรู้การรักษาสิวรอยดำรอยแดง ถ้าใครอยากรู้วิธีการรักษาสิวรอยดำรอยแดงแบบอัปเดตต้องดูคลิปนี้เลยทุกคน สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่อง Eb bahboh วันนี้เราจะมาทำคลิปแบบซีรีส์ ซีรีส์เนี้ยไม่ใช่ซีรีส์แบบเป็นหนังนะทุกคนเป็นซีรีส์เกี่ยวกับผิว ซึ่งจะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณ หก อี พี ซึ่งซีรีส์ที่เราจะบอกถึงเนี่ยก็คือผิวดีด้วยมือของเราเอง เย้ คลิปนี้เราก็เลยจะมาอัปเดตวิธีการใหม่ๆ หรือว่า guideline ใหม่ๆ หรือว่าแบบเทคนิคที่เราแบบไปลองมาหรือว่าไปศึกษามาแล้วเรารู้สึกว่ามัน work กับผิวเรามากๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครดูคลิปนี้เนี่ยก็จะสามารถรักษารอยดำรอยแดงแล้วก็สิวได้แบบถูกต้องกับ อี พี แรกของเรา วิธีการรักษาสิวรอยดำรอยแดงนั่นเองทุกคนซึ่ง อี พี แรกจะเป็นอะไรไปไม่ได้ เพราะเราเกิดมาจากการรักษาสิวดังนั้น เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยการรักษาสิวรอยดำรอยแดงก็คือครบหมดเลย ดังนั้นใครที่เป็นสิวรอยดำรอยแดงเนี่ยเตรียมปากกาเตรียมเลคเชอร์ขึ้นมาจดได้เลยบอกเลยว่าคลิปนี้จะเป็นการให้ความรู้แล้วก็สอนในทุกขั้นตอนแบบละเอียดมากๆ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรู้วิธีการรักษาสิ่งแรกที่เราต้องรู้คือเราต้องรู้จักก่อนว่าเฮ้ยสิวมันคืออะไรสิวมันมีกี่ประเภท เพื่อที่จะเราจะได้รักษาให้ตรงจุด ซึ่งสิวจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนจะแบ่งเป็นหลายประเภทมาก แต่ว่าเราเนี่ยจะแบ่งให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆว่าสิวมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองประเภทด้วยกันแต่แดนสิวชนิดแรกเนี่ยจะเป็นสิวที่เป็นสิวอุดตัน ซึ่งสิวอุดตันเนี่ยทุกคนลักษณะของน้องเขาเนี่ยก็คือจะไม่มีการอักเสบเลย คือจะไม่ปวดไม่แดงไม่ร้อนไม่เจ็บใดๆทั้งสิ้น เขาจะมีลักษณะแค่เป็นเหมือนแบบหัวนูนขึ้นมาเพื่อให้เรารำคาญเท่านั้น ซึ่งถ้าเราจะแบ่งออกไปอีกเนี่ยสิวอุดตันมันก็จะแบ่งออกเป็นสิวอุดตันแบบปิดกับสิวอุดตันแบบหัวเปิด ลักษณะมันก็จะไม่ต่างกันมาก ก็คือถ้าหัวเปิดมันก็จะเห็นหัวที่เป็นเหมือนดำๆเท่านั้น แต่ว่าวิธีการรักษาเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ดังนั้นเราก็เลยจะขอ grouping เลยว่าทั้งหมดเนี้ยคือสิวอุดตัน ซึ่งข้อดีของการเป็นสิวอุดตันคือถ้าเรารักษาแบบตรงจุดแล้วก็รักษาได้ก่อนเนี่ยมันก็จะไม่ทิ้งรอยดำเลย เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้อะทุกคนคือสิวอุดตันเนี่ยมันก็จะสามารถเปลี่ยน stage เป็นสิวอักเสบได้ ดังนั้นถ้าใครมีสิวอุดตันเนี่ยต้องรีบรักษา สิวประเภทต่อมาเนี่ยทุกคนก็คือสิวอักเสบ สิวอักเสบเนี่ยทุกคนจะรู้เลย เพราะว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเป็นก็คือมันจะมีอาการนูน แล้วก็มีอาการแดง แล้วก็มีอาการปวดด้วย เพราะว่ากระบวนการอักเสบเนี่ยมันจะหลั่งสารเคมีตัวหนึ่งเนี่ยที่มันกระตุ้นให้เกิดการปวดการอักเสบขึ้นมาได้ ดังนั้นถ้าเรามีสิวที่มันปวดแดง แล้วก็แบบนูนๆมาแบบเม็ดใหญ่ๆเนี่ยกลุ่มพวกนี้คือสิวอักเสบ ซึ่งสิวอักเสบเนี่ยข้อเสียของน้องเขาที่แบบโอ๊ยน่ารำคาญมากเลยก็คือเมื่อสิวอักเสบหายแล้วต่อให้แบบเราจะรักษาดีแค่ไหนเนี่ยมันก็จะทิ้งรอยดำได้เสมอ ซึ่งวิธีการรักษาสิวอักเสบเนี่ยมันก็จะมีการรักษาที่แตกต่างจากสิวอุดตันหน่อยแต่ว่าเฮ้ยมันก็จะแบบไม่ต่างกันมาก ดังนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีการรักษาทั้งสิวอุดตันสิวอักเสบเป็นยังไงเนี่ยก็ติดตามดูคลิปนี้ต่อได้เลยอย่าเพิ่งกดข้ามนะ สิวอักเสบเนี่ยนอกจากจะทิ้งรอยดำแล้วเขาก็ยังสามารถทำให้เกิดรอยแดงได้ด้วย เพราะว่ารอยแดงที่ทุกคนกังวลกันเนี่ยมันเป็นรอยแดงที่เกิดจากการอักเสบ ถ้าเรารักษาการอักเสบไปแล้วรอยแดงก็จะหายไป แต่ว่าเมื่อสิวหายแล้วมันก็ยังจะมีรอยดำทิ้งอยู่นะทุกคนดังนั้น ทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าเมื่อไหร่ที่เราเป็นสิวอักเสบเนี่ยมันมีรอยดำขึ้นเสมอแน่นอน หลังจากที่เรารู้จักชนิดของสิวแล้วต่อมาอะไรเราต้องไปรู้กลไกการเกิดสิว ซึ่งกลไกในการเกิดสิวเนี่ยทุกคนใครที่ติดตามเรามานานก็น่าจะรู้ว่าเราพูดบ่อยมากอ่ะไม่เป็นไรเป็นการทบทวนความรู้อีกรอบละกันทุกคน ข้อแรกเลยละกันทุกคนกลไกการเกิดสิวเนี่ยมันเกิดจากกระบวนการ hyperkeratinization คือการที่เซลล์ผิวข้างนอกเราเนี่ยมันสร้างเคราตินมามากกว่าปกติทุกคน เมื่อมันสร้างขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเหมือนการแบบทับถมกันทำให้มันหล่นไปอุดบริเวณรูขุมขนเราได้ทำให้พวกน้ำมันต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถไหลออกจากรูขุมขน มันก็จะเกิดอะไรมันก็จะโป่งขึ้นกลายเป็นสิวอุดตันนั่นเอง ซึ่งวิธีการแก้ของกระบวนการ hyperkeratinization เนี่ยคือเมื่อมันมีอะไรที่มันมาถมใช่ไหมเราก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นกวาดกวาดออกกวาดสิ่งที่ถมออกดึงสิ่งที่ถมออก นั่นก็คือถ้าเป็น skincare เนี่ยก็จะเป็น active ingredient ในกลุ่มของ hydroxy acid นั่นเองก็เช่นกลุ่ม เอ เอช เอ บี เอช เอ ซึ่งพวกนี้มันจะสามารถแบบกวาดสิ่งที่มันแบบอุดตันรูขุมขนได้ ส่วนในกลุ่มยาที่ช่วยในกระบวนการนี้นะทุกคนก็เช่นกลุ่มยาของพวกแบบ tropical วิตามิน A หรือว่าวิตามิน A แบบทาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น tretinoin adapalene อะไรแบบนี้ก็สามารถช่วยได้ ส่วนสาเหตุข้อที่สองที่ทำให้เราเกิดเป็นสิวได้ก็คือการที่เรามีการสร้างน้ำมันจากต่อมไขมันเนี่ยที่มากเกินไปทุกคนเอาง่ายๆ คือถ้าน้ำมันเราเนี่ยผลิตมาในปริมาณที่สมดุลทุกคนคิดภาพตามนะ มันก็จะเกิดการแบบเฮ้ยระบายออกได้ดี เพราะว่ารูขุมขนมันเล็กใช่ไหมถ้าเราสร้างไม่เยอะมันก็จะระบายออกได้แบบดีโดยไม่ทำให้แบบอุดตันเลย แต่ว่าถ้าใครมีการสร้างน้ำมันหรือว่าไขมันที่มากกว่าปกติเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเราแบบก๊อกแตกอะทุกคนคือไขมันมันก็จะตูมออกมาแบบเยอะๆเลยทำให้มันระบายไม่ทันทุกคนอย่าลืมนะว่ารูขุมขนเราเนี่ยเล็กเล็กกระตีดมากเลยดังนั้นเนี่ยถ้ามันสร้างมามากกว่าปกติอ่ะมันก็จะระบายไม่ทันแล้วก็จะทำให้เกิดกลายเป็นสิวอุดตันขึ้น ซึ่งปัจจัยอะไรที่มันมีความเสี่ยงทำให้ต่อมไขมันเนี่ยสร้างไขมันหรือว่าน้ำมันมากขึ้น ซึ่งปัจจัยนั้นก็คือพวกกลุ่มฮอร์โมนเพศชายดังนั้นเนี่ยผู้ชายอีกแหละก็มีความเสี่ยงในการเป็นสิวอุดตันมากกว่าผู้หญิงนั่นเอง หรือว่าอีกปัจจัยหนึ่งคือเมื่อเราอยู่ในที่แบบอากาศแห้งๆ เช่นใครที่แบบอยู่ในห้องแอร์ตลอดทั้งวันเนี่ยพวกห้องแอร์เนี่ยอากาศส่วนใหญ่มันจะแห้งใช่ไหมเมื่ออากาศแห้งเนี่ยผิวเราก็จะสร้างน้ำมันมากขึ้นนั่นเอง ปัจจัยข้อนี้เอาจริงๆเป็นอะไรที่ค่อนข้างแก้ลำบากเหมือนกัน วิธีการแก้ก็คือ เราก็อาจจะหา skincare ที่มันมีส่วนผสมเช่นแบบ zinc บี เอช เอ niacinamide silica ซึ่งพวกนี้มันจะสามารถช่วยแบบปรับสมดุลน้ำมันบนผิวแล้วก็ลดน้ำมันบนผิวได้ ส่วนตัวยาที่จะมาช่วยในกระบวนการเนี้ยก็เช่นตัวยาในกลุ่มของพวกแบบ tropical ตัว retinoid เหมือนเดิมก็คือกลุ่มวิตามิน A tretinoin adapalene อะไรแบบนี้มาช่วยกระบวนการนี้ได้ ส่วนสาเหตุที่สามเนี่ยที่ทำให้เกิดสิวได้ก็คือการ infection หรือว่าการติดเชื้อนั่นเอง หลายคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเอ้ยสิวอักเสบเนี่ยมันต้องเกิดจากการติดเชื้อ เพราะว่าบนผิวเราเนี่ยมันมีแบคทีเรียอยู่แล้วทุกคน ยิ่งเรามีสิวอุดตันเยอะมันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นบ่อที่แบบมีอาหารน้ำมันอ่ะ เพราะเวลาแบคทีเรียมันเจริญเติบโตได้เนี่ยมันต้องกินพวกเศษเศษซากเซลล์เรา พวกเศษเคราติน หรือว่าแบบพวกไขมันต่างๆเนี่ย พวกนี้เป็นอาหารที่ดีของแบคทีเรียหมดเลย ยิ่งถ้าเรามีสิวอุดตันเยอะทุกคนเหมือนแบบอยู่ดีๆแบคทีเรียมันเดินไปเดินไปแล้วก็ตกลงไปในบริเวณที่มันมีสิวอุดตัน ซึ่งสิวอุดตันเนี่ยคืออาหารชั้นดีของแบคทีเรียเลย เมื่อมันตกลงไปเนี่ยโอ้โห เป็นอะไรที่ happy มาก แบคทีเรียเนี่ยก็จะเข้าไปแบ่งตัวกันเยอะๆ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการติดเชื้อขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีสิวอุดตันนะบอกเลยว่ามันสามารถเปลี่ยน stage กลายเป็นสิวอักเสบได้ ถ้าเรายังไม่ได้รีบแก้ปัญหา ซึ่งแบคทีเรียตัวหลักเลยที่มันก่อสิวได้เนี่ยเขาจะมีชื่อว่า C. acne แล้วก็นอกจากนั้นนอกจาก C. acne เนี่ยแบคทีเรียแกรมบวกอื่นๆ หรือว่าแกรมลบเนี่ยก็สามารถก่อให้เกิดสิวได้เหมือนกัน และสิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่สามารถก่อให้เกิดสิวได้อะทุกคนก็คือเชื้อราหรือว่าหลายๆคนจะเรียกสิวในกลุ่มนี้ว่าสิวยีสต์นั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยทั้งเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียเนี่ยมันก็จะมียาที่จำเพาะในการรักษาที่แตกต่างกันออกไป แต่เราเตือนไว้ก่อนนะว่าเอ้ยใครที่จะซื้อยามาใช้เองเนี่ยเราแนะนำว่าควรพบแพทย์ก่อนเพราะว่าการใช้ยาทุกอย่างเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงเสมอ ซึ่งตัวยาที่ช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้เนี่ยก็อย่างเช่นกลุ่มยาปฏิชีวนะที่จะช่วยแบบยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เช่นตัวแบบคลินดาไมซิน อิริโทรไมซิน หรือว่าตัวเมโทรนิดาโซล ถ้าใครไปตามร้านขายยาก็จะเจอแบบยาในกลุ่มนี้ในชื่อการค้า เช่นตัวคลินดาไมซินก็จะเจอแบบคลินดาเอ็มตัวเมโทรนิดาโซลเนี่ยก็จะเจอตัวชื่อการค้าที่เรียกว่าโลบาสซึ่ง ingredient ที่จะมาช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย แล้วก็มาช่วยแบบฆ่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็อย่างเช่นตัว tea tree oil ตัว pre ตัวโปรไบโอติกเนี่ยก็สามารถมาช่วยได้หรือว่าตัวซัลเฟอร์นั่นเอง ซึ่งสาเหตุข้อสุดท้ายที่ทำให้เกิดสิวได้ก็คือการอักเสบหรือว่า inflammation นั่นเอง เมื่อเรามีการติดเชื้อเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยการอักเสบใช่ไหมเพราะว่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันจะกระตุ้นให้หลั่งแบบสารเคมีที่ไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบได้ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการเสียดสีหรือว่าการถูหน้าหรือว่าการแบบกดสิวเอง หรือว่ากดไม่ออกหรือว่าแบบไปบีบๆเนี่ยพวกนี้มันเป็นพฤติกรรมที่กระตุ้นให้เกิดการอักเสบหมดเลย ซึ่งเมื่อเกิดการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนแบบสิวอักเสบแบบปวดบวมแดงอะไรแบบนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยวิธีการรักษาก็คือเราต้องหาอะไรก็ตามที่มันมาช่วยในการลดการอักเสบ ซึ่งถ้าเป็นยาเนี่ยตัวที่มันช่วยในการแบบลดการอักเสบเนี่ยก็คือกลุ่มของวิตามิน A นั่นเอง ซึ่ง ingredient ใน skincare ที่มันมีส่วนช่วยในการอักเสบเนี่ยก็อย่างเช่นแบบพวก niacinamide หรือว่าตัวโซเดียม ascorbyl phosphate วิตามิน A ก็สามารถช่วยได้ตัว retinol นั่นเอง หรือว่าอาจจะเป็น บี เอช เอ ซึ่งจากสาเหตุทั้งหมด สี่ ข้อทุกคนทุกคนก็น่าจะฟังมาแบบคร่าวๆแล้วว่า เฮ้ย มันสามารถใช้ยาก็ได้ แล้วก็ใช้ skincare ก็ได้ เพราะว่าการรักษาสิวเนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มหลักๆ เลยก็คือการใช้ยากับการใช้ skincare ซึ่งวิธีการใช้เลือกใช้แบบเอ้ยเราจะใช้ยาหรือว่าใช้ skincare เองเนี่ยมันต้องใช้ตามความรุนแรงของสิวนั่นเอง ซึ่งเราสามารถแบ่งความรุนแรงของสิวเป็นทั้งหมด สาม ระดับด้วยกัน ก็คือเป็นสิวน้อย เป็นสิวปานกลาง แล้วก็เป็นสิวมาก ซึ่งเป็นสิวน้อยเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ยาก็ได้ สามารถใช้ skincare อย่างเดียวได้ ส่วนสิวปานกลางเนี่ยอาจจะใช้ skincare ร่วมกับยาก็ได้ ส่วนถ้าสิวมากเนี่ยเราแนะนำว่าใครที่เป็นสิวเยอะๆเนี่ยควรจะพบแพทย์ เพราะว่าจะต้องใช้แบบยากินยาทาร่วมกัน หรือว่าอาจจะต้องประเมินสาเหตุอื่นๆร่วมด้วย ต่อมาเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็คือการจัด skincare routine สำหรับคนรักษาสิว เราก็ยังขอยึดหลักการเดิมนะทุกคนในคนที่เป็นสิวเนี่ยเราก็แนะนำว่าควรใช้หลักการตัว less is more ก็คือใช้น้อยที่สุดแต่ว่าทรงประสิทธิภาพนั่นเอง ซึ่งหลักการ less is more เนี่ยก็มีด้วยกัน สาม อย่างด้วยกันทุกคนก็คืออย่างแรกเลยก็คือการ cleanser หรือว่าการทำความสะอาดหน้านั่นเอง หลักการข้อที่ สอง ก็คือกลุ่มของ moisturizer หรือว่าเสริมความชุ่มชื้นเพราะอะไร เพราะว่าการที่ผิวเราจะทำให้เกิดการ healing ตัวเอง หรือว่าการรักษาตัวเอง หรือว่าในการรักษาสิวต่างๆเนี่ยถ้าผิวเราขาดความชุ่มชื้นเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้การรักษาสิวเนี่ยมันแย่ลง เพราะว่าการอาศัยแบบการทำงานการซ่อมแซมของพวกเซลล์ผิวต่างๆเนี่ยมันต้องอาศัยน้ำเป็นหลัก ถ้าความชุ่มชื้นเพียงพอเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้กระบวนการฟื้นฟูรักษาสิวภายในร่างกาย หรือว่าภายในผิวเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งตัวที่ สาม ก็คือกันแดดนั่นเอง กันแดดเนี่ยมันคือสิ่งที่ควรในคนที่มีสิวเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราไม่ทากันแดดเนี่ยรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเกิดการอักเสบได้ ยิ่งไปกระตุ้นให้เกิดสิวอักเสบ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดรอยดำมากขึ้นได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก็ควรทากันแดด แต่ว่า สาม ข้อยังไม่พอสำหรับคนรักษาสิวในคนที่ต้องการใช้ตัว บี เอช เอ เนี่ยก็สามารถหาตัว บี เอช เอ เนี่ยเข้ามาเสริมได้เลย เราก็เลยเป็นแบบสามบวกหนึ่ง หนึ่ง ที่บวกเข้ามาเนี่ยก็คือในกลุ่มของ บี เอช เอ นั่นเอง ย้ำอีกรอบว่าต้องมี cleanser มี บี เอช เอ มี moisturizer แล้วก็มีกันแดด อันนี้ก็จะเป็น routine less is more สำหรับคนเป็นสิว เดี๋ยวเราจะมาพาไปดูแต่ละขั้นตอนดีกว่าว่าเอ้ยแต่ละขั้นตอนเนี่ยควรใช้ตัวไหนว่าตัวไหนที่เราชื่นชอบ โดย Product ที่เราจะหยิบมาแนะนำเนี่ยเป็น Product ที่หาซื้อได้ง่าย Drugstore แล้วก็ราคาค่อนข้างเบา เพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนักศึกษาทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ cleanser กันเลยดีกว่าทุกคน cleanser ตัวนี้ก็เป็น cleanser ที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวมากเลยก็คือตัว Facial Liquid Cleanser ของ Oxe'cure ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งอย่างแรกเลยทำไมน้องเขาถึงเหมาะสำหรับคนเป็นสิว เพราะว่าตัวนี้เขา มี pH ที่ค่อนข้าง balance ก็คือ pH เนี่ยใกล้เคียงกับผิวทำให้เวลาใช้เนี่ยไม่ทำให้เกิดการทำลายชั้นผิวแล้วก็อ่อนโยนกับผิวมากๆ และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีส่วนผสมที่มันช่วยในการรักษาสิวด้วย ก็คือตัว Piroctone Olamine ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยในการยับยั้งแบคทีเรียที่ก่อสิวได้ แล้วก็ยังมีตัวซัลเฟอร์แบบที่เราบอกไปว่าตัวซัลเฟอร์เนี่ยมันสามารถฆ่าเชื้อตัวแบคทีเรียที่ก่อสิวแล้วก็ยังฆ่าเชื้อแบบกลุ่มเชื้อราได้อีกด้วย ดังนั้นเนี่ยโฟมล้างหน้าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นสิว step ต่อมาเลยก็คือ step ของ บี เอช เอ ซึ่งเราเคยแนะนำแบบ บี เอช เอ Serum ไปหลายตัวมากแล้ว แต่วันนี้ในคนที่แบบอยากได้ตัวที่แบบ texture เบาๆ เราก็ขอแนะนำตัว บี เอช เอ ในกลุ่มของโทนเนอร์นั่นเอง ซึ่งตัวนี้น่าสนใจมากเลยทุกคนตัว Blackhead Clearing บี เอช เอ พี เอช เอ Toner ของ Oxe'cure คือเขาจะใช้ตัว บี เอช เอ เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี เอช เอ เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อช่วยเสริมฤทธิ์ในการแบบผลัดเซลล์ผิวได้มากขึ้น แต่ว่ายังคงไว้ซึ่งความอ่อนโยนอยู่ โดยตัว บี เอช เอ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีส่วนช่วยในการแบบลดความมันได้ ยับยั้งแบคทีเรียได้ ช่วยลดการอักเสบได้ ช่วยผลัดเซลล์ผิวลดการอุดตันได้ ส่วน พี เอช เอ เนี่ยมันจะเป็นตัวสารที่มันโมเลกุลค่อนข้างใหญ่ ดังนั้นเนี่ยมันจะผลัดเซลล์ผิวได้อ่อนโยนมากๆเลย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัว พี เอช เอ เองมันยังทำหน้าที่เป็น moisturizer ให้กับผิวอีกด้วยใครที่อยากได้ตัวผลัดเซลล์ผิวที่มันค่อนข้างอ่อนโยนเนี่ยเราแนะนำว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน แล้วก็ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าใช้ง่ายคือ texture เนี่ยเขาจะเป็นน้ำเลยเป็นเหมือนโทนเนอร์เลยทุกคน และนอกจากตัว บี เอช เอ กับ พี เอช เอ แล้วเนี่ยตัวนี้เขายังมีส่วนผสมของตัว Tea Tree Oil คุณแม้แบบที่เราบอกไปตอนต้นว่า Tea Tree Oil เนี่ยมันก็จะมาเสริมฤทธิ์ในการลดการอักเสบแล้วก็ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ เท่านั้นยังไม่พอนะทุกคนเขายังมีสารสกัดจากใบไทม์ที่ช่วยเสริมฤทธิ์ในการยับยั้งการแบบเจริญเติบโตของแบคทีเรียอีกด้วย ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นโทนเนอร์ที่ราคาถูกแล้วก็ส่วนผสมดีแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นสิวมากๆเลยสามารถใช้ได้ทั้งคนที่เป็นสิวอุดตันแล้วก็เป็นสิวอักเสบเลยในขั้นตอนของ บี เอช เอ นั่นเอง ขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนของ moisturizer นั่นเอง ซึ่ง moisturizer เราก็แนะนำใช้ moisturizer ตัวที่มันช่วยในการเสริมความชุ่มชื้นได้แล้วก็เสริมชั้นผิวได้ เพราะว่าในการใช้ยาสิวหรือว่าการอักเสบของสิวเนี่ยกระบวนการพวกนี้มันอาจจะไปทำลาย skin barrier เราทำให้ skin barrier อ่อนแอได้ ดังนั้น moisturizer ที่ควรใช้ควรจะหา moisturizer ที่ช่วยในการเสริมชั้นผิวได้ และ step สุดท้ายก็คือกันแดดนั่นเอง ซึ่งกันแดดสำหรับคนเป็นสิวเนี่ยก็ควรหากันแดดที่ทาง่ายๆ แล้วก็ทาแล้วไม่เป็นขุย เพราะว่าเมื่อเราใช้รักษาสิวอยู่แล้วเนี่ยหน้าเรามันก็จะมีโอกาสที่แห้งได้อยู่แล้ว ดังนั้นก็ควรหากันแดดที่ใช้แล้วไม่เป็นขุย แล้วก็ใช้งานได้ง่าย ซึ่งกันแดดเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าถ้าอยากให้ได้ประสิทธิภาพดีที่สุดเนี่ยต้องใช้สองข้อนิ้วด้วยกัน ซึ่งต่อมาเป็น item เสริมที่หลายๆคนเนี่ยชอบถามเกี่ยวกับการรักษาสิวก็คือเจลแต้มสิว ซึ่งเจลแต้มสิวเนี่ยเราก็แนะนำว่าสามารถเอามาใช้เสริมได้เลย แต่ว่าแนะนำว่าควรจะใช้เฉพาะจุดเลยนะทุกคน โดยเจลแต้มสิวราคาถูกๆ และส่วนผสมดีๆอ่ะก็หนีไม่พ้นตัว Oxe'cure เลย ซึ่งเขามีเจลแต้มสิวหลายสูตรมาก สอง สูตรที่เราชอบใช้สลับกันเลยก็คือตัว Acne Clear Potion กับตัว Acne Clear Powder Mask ซึ่ง สอง ตัวนี้ส่วนผสมจะคล้ายกันมากเลยทุกคน แต่ว่าการใช้เนี่ยถ้าเราแบบขี้เกียจพกอ่ะหรือว่าไปต่างจังหวัดเราก็จะชอบพกซองไป แต่ว่าถ้าอยู่บ้านอ่ะเราก็จะใช้ตัว Acne Clear Potion ส่วนผสมของน้องเขาเจลแต้มสิวเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทุกคน โดยส่วนผสมของเขาเนี่ยจะประกอบไปด้วย สองเปอร์เซ็นต์ตัว Salicylic Acid ช่วยในการลดการอักเสบของสิว Encapsulated Acne Care ตัวนี้มันจะเป็นเหมือน complex ของส่วนประกอบหลาย ๆ ตัวที่ช่วยในการลดการอักเสบของสิวให้ดีขึ้น ตัวต่อมาเลยก็คือตัว niacinamide ตัวนี้จะช่วยในการปลอบประโลมผิวลดการอักเสบได้ Zinc พี ซี เอ ช่วยลดความมันแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยตัว Hydroxy Decanoic Acid ซึ่งดูจากส่วนผสมนะทุกคนคือเจลแต้มสิวตัวนี้คือมันสามารถช่วยในการลดการอักเสบของสิวได้ และนอกจากนั้นเนี่ยมันยังสามารถช่วยลดรอยดำจากสิวได้เหมือนกันเออดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเป็นตัวเจลแต้มสิวตัวหนึ่งที่ประสิทธิภาพค่อนข้างโอเค คือครอบคลุม สิวอักเสบปุ๊บรอยดำต่อปั๊บเลย เพราะรอยดำเนี่ยเราก็จะอาศัยผลของตัว niacinamide เพราะ niacinamide เนี่ยมันสามารถช่วยในการยับยั้งเมลาโนโซมหรือว่าลดเม็ดสีได้ เมื่อสิวหายแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือการเป็นรอยดำรอยแดงนั่นเองทุกคนดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปวิธีการรักษารอยดำรอยแดงคร่าวๆเพื่อให้ทุกคนเนี่ยรักษาได้ครบวงจรเลยตั้งแต่สิวทั้งรอยดำแล้วก็รอยแดง เราจะขอพูดถึงรอยแดงก่อน คือรอยแดงเนี่ยส่วนใหญ่ในคนที่เป็นสิวเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยยังมีการอักเสบเหลืออยู่ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ก็คือใช้ skincare ต่างๆ ที่ช่วยในการรักษาการอักเสบทุกคนไม่ว่าจะเป็นการใช้ บี เอช เอ อะไรแบบนี้ก็สามารถช่วยได้หรือว่าในคนที่รีบๆเนี่ยก็สามารถใช้กลุ่มเลเซอร์ร่วมด้วย ก็สามารถใช้เลเซอร์กลุ่มแบบ pulsed dye laser ได้เลย เช่นแบบเครื่อง วี บี อะไรแบบนี้มันก็จะช่วยทำให้แบบการรักษารอยแดงเนี่ยเร็วขึ้น ส่วนรอยดำทุกคนรอยดำเนี่ยก็เป็นอะไรที่ตามมาอยู่แล้วหลังจากการที่แบบมีการอักเสบเกิดขึ้นก็คือมันเกิดกระบวนการอักเสบการอักเสบเนี่ยก็จะไปกระตุ้นการสร้างเมลานินให้แบบสร้างมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเป็นปกติเลยถ้ามีการอักเสบต้องเกิดรอยดำเสมอที่เขาเรียกว่าตัว post inflammatory hyperpigmentation วิธีการรักษาเนี่ยถ้าจะใช้ skincare เนี่ยเราก็แนะนำว่าควรใช้ skincare ในกลุ่มที่มันช่วยในการแบบลดการสร้างเม็ดสีเลย ซึ่งการสร้างเม็ดสีเนี่ยมันก็จะมีหลายกลไกมากๆ ถ้าใครอยากหา ingredient เนี่ยก็เลือกตามนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัววิตามินซี niacinamide arbutin kojic acid licorice extract หรือว่าสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆเนี่ยก็สามารถช่วยในการลดรอยดำได้ ซึ่งส่วนผสมที่เราพูดมาทั้งหมดนะทุกคนมันคือส่วนผสมที่ช่วยในการแบบลดการสร้างเม็ดสี เราสามารถใช้ได้เลยเมื่อสิวหายแล้ว แต่ว่าในระหว่างรักษาสิวอะเราแนะนำว่าในคนที่แบบเฮ้ยเป็นสิวแบบปานกลางถึงมากอะเราแนะนำว่าควรจะโฟกัสกับการรักษาสิวให้หายก่อน พอสิวหายแล้วอะค่อยมารักษารอยดำเพราะว่าถ้าเรารักษาร่วมกันหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการใช้ layer skincare ที่มากเกินไป แล้วก็จะยิ่งทำให้ผลการรักษาสิวเนี่ยแย่ลงได้ อ่าอีกอย่างหนึ่งใครที่แบบอยากให้ผลเรื่องรอยดำเนี่ยเร็วขึ้นก็สามารถใช้เลเซอร์ได้เลย เลเซอร์ที่ช่วยในรอยดำเนี่ยก็เช่นตัวของ Q-Switch Pico หรือว่า Dual Yellow เนี่ยพวกนี้ก็จะมาช่วยเสริมในการรักษารอยดำแต่ว่าการใช้ skincare เนี่ยก็เป็นเหมือนสิ่งที่ต้องใช้ทุกวันเพื่อ maintenance รักษารอยดำอ่ะทุกคนและนี่ก็คือการสรุปคอนเทนต์มหากาพย์ก็คือพูดทุกอย่างเกี่ยวกับการรักษาสิวการรักษารอยดำรอยแดงให้ทุกคนได้ฟังหมดแล้ว หวังว่าคนที่ฟังเนี่ยถ้าใครจดเลคเชอร์ไปด้วยเนี่ยคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสามารถเอาไปแบบจัด routine รักษาสิวให้ตัวเองให้คนอื่นได้ด้วยใครที่มีคำถามสงสัยเกี่ยวกับปัญหาผิวต่างๆหรือว่า product ต่างๆที่เราได้พูดไปในคลิปนี้สามารถคอมเมนต์คำถามใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเราก็จะตอบทุกคนให้ได้มากที่สุดหวังว่าใครที่ดูคลิปนี้จบนะทุกคนคงจะมีผิวดีได้ด้วยมือเราแบบชื่อซีรีส์ที่เราตั้งใจทำเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสวยตั้งแต่หัวยันเท้านะทุกคนสุดท้ายเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Eb bahboh ด้วยนะทุกคนวันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย